สวัสดีครับ พบกับ POPPED อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาแบบใกล้จะจวนแล้วนะ อีก ห้า วันนะครับ ก็จะสิ้นสุดภาคนี้นะครับ ซึ่งแต้มนะครับ วันนี้ก็จะมาใช้แต้มในส่วนของแต้มสหานักเตะนะครับ ตอนนี้มีอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ มันเหลือเวลาอีกไม่กี่วันเนาะ ดังนั้นก็คงจะใช้แต้มนี้นะครับในการแลกนักเตะนั่นเองครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
ก็คงจะไม่ใช้อองลีแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าคงไม่ทันนะครับ เอ่ออ่าต้องต้องขอชมตรงนี้นิดนึงนะฮะ นี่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 สัปดาห์นี้นะครับ ก็มีการเปิดให้เล่นแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยชมนะ เออเนี่ยมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าการการพลิก เขาเรียกว่าอะไรวะพลิกเนาะ <laughs> พลิกนรกเหรอ <laughs> เออพลิกนรกนะครับ เอออย่างอย่างอย่างอาร์เจนตินาเจออีอิหร่านใช่ไหมครับ เออแล้วอิหร่านชนะไปนะครับถามหาเมสซี่อยู่ไหน เออนี่จำได้นะครับ เป็นแมตช์ที่แบบ เออแมตช์ที่อึ้งทั้งโลกอ่ะ อันนี้อาร์เจนตินาเจอฝรั่งเศส อันนี้แบบต้องบอกเลยว่า ห้า ดาว เกมคุณภาพใครที่ดู บอลชิงชิงฟุตบอลโลกครับ โอ้ยเขาเรียกว่าพลิกแล้วพลิกอีกพลิกแล้วพลิกอีกนะครับ ฝรั่งเศสก็แบบตื้อตื้อตื้อจนโอ้โหจนสุดท้ายนะครับอาร์เจนตินาก็ชนะไปนะ คือแบบมันเป็นแมตช์ที่ประทับใจจริงๆ แล้วก็แมตช์สุดท้ายนี่ก็คือเอาง่ายๆนะ ดูสองแมตช์นี้นะครับ แล้วแบบขนลุกเลยอ่ะ เออ แล้วตอนเราเล่นนะเรารู้สึกเฮ้ยจำเหตุการณ์ได้ดี ซึ่งก็ต้องชมนะ ต้องชม อี เอ นะครับว่าเอ้ยจัดจัดแมตช์ได้ดีนะ เออ ถึงแม้มันจะไม่มีอะไรนะครับ แต่มันมีอะไรในนั้นนะ มันแบบมีความประทับใจในในในแมตช์ที่เราดูเนาะ เออ อย่างแมนซิตี้เจอเรอัลมาดริดนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ บอลยูฟ่ารอบชิงนะครับ ก็เฮ้ย ตกใจเหมือนกัน ไม่คิดว่าแมนซิตี้จะแบบยำเรอัลมาดริดขนาดนั้นนะครับ เออ สุดยอดจริงๆ วันนั้นอ่ะ เออ ก็ก็ให้ความรู้สึกประทับใจนะอ่ะเดี๋ยวเรามาใช้แต้มนะครับ เอ่อเสาะหานักเตะกันนะฮะ ก็คงจะใช้ตรงตรงนี้แหละนะครับ เออ ลืมไป เมื่อกี้เราเล่นเสร็จแล้วนี่ เราจะแลกใครดีวะอ๋อเดี๋ยวนะ เรายังไม่ได้หรอ เราเล่นเสร็จแล้ว แล้วยังไงต่อ อ๋อ อย่าลืมมารับปลอกแขนกัปตันด้วยนะครับ แต่ในส่วนของพี่เนี่ยมีหมดแล้ว มีทุกคนแล้ว คือก็ไม่รู้จะเลือกใครดี <laughs> เลือกใครดีอะเจอราร์ดมีสองตัว อาราอูมีสองแล้ว สนิติยังไม่มีสอง ดังนั้นก็คงจะเลือกสนิติไหมหรือไงเนาะ น่าจะเลือกสถิติเนาะ ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะ เดี๋ยวเราไปแลกนักเตะตรงนี้ดีกว่า นี่ครับ นี่เราจะมาใช้แต้ม หนึ่งพัน นะครับ ที่ หนึ่งร้อยแปด บวกนี่ครับ อ่า เราจะเปิดทีละคู่นะครับ อ่า พูดง่ายๆว่า สิบ ครั้งก็น่าจะ น่าจะต้องมีอะไรออกมาบ้างหรอวะ เนาะ เอาสักเนี่ยครับเป็นคู่ๆแล้วกันนะครับ ก็คงจะสัก แสงเดียวพอนะ แสงสองแสงพอนะครับ เดี๋ยวมันเสียเวลานะครับเอาแสงหนึ่งก็พอแล้วล่ะนะครับ ว่าแล้วก็ไปเลยครับ อ่าโอเครู้เรื่องแล้วครับ เอ้ยได้อยู่นะเอาไปเฮ้ยนี่มันได้ไหม เฮ้ยพอดีเลยเฮ้ยได้ร้อยสิบอยู่นะ อ่ะ คู่แรกไปแล้วนะครับผม ไปง่ายเกินเฮ้ยเขาบอกว่าการันตี สิบครั้งเฮ้ยเราสามารถที่ได้ร้อยสิบสองขึ้นไปนะ เออเออใครที่แบบว่าคิดไม่ออกเฮ้ยเอาแต้มไปทำอะไรดีมาตรงนี้เลยก็ได้ฮะ พี่ลุยต่อนะฮะ เอ๊ะหรือว่าเมื่อกี้มันคือ การการันตีวะ <laughs> ไม่น่าใช่นะมันร้อยสิบสองขึ้นไปมัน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 ไม่น่าจะใช่ตัวการันตีนะ ไปครับ มาฮะ ชุดที่สองครับผมอือหือเงินสองหมื่น นักเตะเฮ้ยแต่นักเตะร้อยสิบขึ้นไปอยู่นะ เฮ้ย เอาไปแลกเอาไปแลก มาครับ ชุดที่สามครับชุดที่สาม เกลือเหมือนกันนะเนี่ยอย่างว่ามันร้อยแปดขึ้นไปไงอืม เฮ้ยเมสซี่มาหน่อยดีนี่เนี่ยมาหน่อยดีนะ มาหน่อยเถอะ นะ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  จึ๊บหนึ่งครับ หนึ่งครึ่งแล้วกันนะไม่ต้องถึงสองหรอก อ่ะ <laughs> โอ้ไม่วอล์กเลย ไม่วอล์กเลยทุกคน โอ้โหร้อยแปดร้อยเก้าของแท้ มาครับอีกเจ็ดรอบครับผม อีกเจ็ดรอบมันต้องมีอะไรที่ต้องไปต่อหน่อยสินะใช่ไหม ไปต่อกันหน่อยดิเออ ไปดิ นี่จัดแพ็คคู่แล้วนะเนี่ย หนึ่งครึ่ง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  หนึ่งครึ่ง อ่านี่เลยหนึ่งครึ่ง โอ้โหไม่วอล์กเลยว่ะ ไม่วอล์กเลยว่ะร้อยแปดตรงปกเป๊ะ มา จะเดินทางมาถึง ครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะอันนี้ใช้ไปสี่ร้อยแล้วใช่ป่ะอันนี้ก็จะเป็นห้าร้อย มา มาหน่อยครับ เมสซี่ฮาแลนด์ซอนใครก็ได้ ใครก็ได้ ไปก็ได้ <laughs> นี่กับเพลง ใครก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ดูเอ้ยนึกว่าสไตรเกอร์ อ่าตัวนี้ครับ ก็ตามนั้นเลยฮะอือหือ เอออ่ะโอเคอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะเราเปิดสิบไงมันก็การันตีไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมฮะเออ อ่ะมันยังเหลืออีกการันตีอีก ครั้งหนึ่งนะครับทุกคนครับนะ เรามีสิทธิ์ลุ้นอีกรอบหนึ่งนะฮะใน ชุดสุดท้ายนะครับ มาฮะ หนึ่งแสนครึ่งหนึ่งแสนครึ่ง หนึ่งแสนครึ่ง เงบไป เอาสิ ร้อยแปดตรงปก มาเราต้องไปดูตัวการันตีแล้วเนี่ย ร้อยสิบสองถึงร้อยยี่สิบเนี่ย ไปครับผม มาสิครับ รออะไร ไปสิ หนึ่งแสงครับผม หนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่ง หนึ่งครึ่งนี่ไงครึ่งนี้แหละ ครึ่งนี้แหละไม่บล็อกเลย โอ้โหวิลเลียมนี่มาบ่อยเหลือเกินนะ เอออะ มาครับ มาหน่อยเถอะ มาแบบไม่การันตีหน่อยเถอะ นะ มาแบบไม่การันตีหน่อย ได้ไหม ได้ไหมเนี่ย น้องๆจะได้เปิดตามเนี่ย มาครับ วอล์กเอ้ยไม่การันตีนะทุกคน ใครเฮ้ยอาร์เจนตินา แอล เอ็ม ใครวะ โอ้โหเฮ้ยใครวะโอบาโก้ แบล็กเกิลโอ้ร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบสองเลยนะเออ ก็ไม่ได้แย่นะครับทุกคนครับคือถ้าเปิดในช่วงแรกๆอาจจะดีนะ เปิดในช่วงแรกๆเนี่ยแต่ด้วยความเปิดท้ายซีซั่นแล้วมันต้องการตัวการันตีนะครับถ้าเปิดช่วงแรกๆแล้วเอาไปขายนะพี่ว่า ก็อาจจะดีก็ได้นะเออไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อ่ะ ไปครับ ไปฮะทุกคนฮะ อันหนึ่ง ไอ้นักเตะพวกนี้นะครับสามารถที่เอาไปแลกแลกเปลี่ยนได้นะเอาไปเป็นเงินได้นะครับ ตัวที่ขายไม่ได้หรือขายได้อะไรพวกนี้เอาไป เอาไปเป็นแลกเป็นเงินได้นะครับอ่า ร้อยแปดร้อยเก้าขึ้นไปร้อยสิบอะไรพวกนี้ครับ อ่ะสุดท้ายครับผมสุดท้ายนะฮะก็คงจะมีการการันตีเกิดขึ้นแน่นอนนะครับนะการันตีแน่ๆนะ หนึ่งร้อยสิบสองขึ้นไปแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะฮะแพ็คสุดท้ายขอสองแสงครับผม สองแสงเท่านั้นที่ฉันต้องการนะครับ สองแสงครับผม สองแสง นี่ครับ นี่ครับผม วอล์กแน่นอนครับผมอ่ามันการันตีไงใครเอ่ยเฮ้ยบราซิลใครวะ นี่มา เอานะเซอร์ เอาเตเลสเลยเหรอเฮ้ยร้อยสิบสี่แต่มันไม่ มันไม่ใช่ตัวไปต่อไงเออแต่ได้อยู่นะได้ราคาอยู่นะครับทุกคนครับ ราคาโอเคแหละแต่ว่าด้วยความที่มันไม่ได้เป็นตัวไปต่อนะแต่ถามว่าดีไหมส่วนตัวนะพี่ก็มองว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับเออตัวเนี้ย ไม่ได้ เป็นตัวที่เปิดแล้วไม่ได้น่าเกลียดนะแต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยเสียดายแต้มว่ะแต่ก็สามารถที่มาเอาตัวการันตีก็ได้นะอย่างบ๊อบบี้อ่ะสองพันอะไรพวกเนี้ยเอา เอาบ๊อบบี้เอาแล้วเอาไปแลกอีกทีนึงคุ้มไหมไม่คุ้มแน่ๆไม่น่าจะคุ้มนะ <laughs> เอออ่ะแล้วแต่ที่เราสะดวกแล้วกันนะครับนะพี่สะดวกแบบนี้นะครับผมเปิดให้ดูแล้วนะครับก็สามารถที่จะทำเป็น ตามก็ได้หรือไม่ตามก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ นะเปิดให้เป็นตัวอย่างละมีมีทั้งดีแล้วก็มีทั้ง แย่ก็มี <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ